ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับ ชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล สู้หรือเปล่าสเปอร์พร้อมปล่อยริชาร์ลิซอนไปซาอุหากได้ หกสิบ ล้านปอนด์ ท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมจะปล่อยตัวริชาร์ลิซอนกองหน้าทีมชาติบราซิล ไปให้กับอัลอาลีทีมดังจากซาอุดิโปรลีก หากได้ค่าตัวระดับ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ ริชาร์ลิซอนในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายมาจากเอฟเวอร์ตัน มาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวรวมโบนัส หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันแปดร้อยสิบสาม ล้านบาท แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังโชว์ผลงานได้ไม่คุ้มค่าตัว โดยกองหน้าทีมชาติบราซิลทำไปแล้ว สิบห้า ประตู จากการลงเล่น หกสิบหก นัดในทุกรายการ แม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาจะระเบิดฟอร์มยิงไป สิบสอง ประตู แต่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เป็นระยะนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวตกเป็นข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะยังเหลือสัญญากับไก่ทองถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยหลายฝ่ายเชื่อว่าสเปอร์ไม่ผิดโอกาสขายตัวเขาออกจากทีม เนื่องจากต้องการได้เงินทุนมาเสริมทัพในส่วนอื่น และรายงานล่าสุดจาก The Times ก็ระบุว่าริชาร์ลิซอนกำลังตกเป็นเป้าหมายของอัลอาลีทีมในซาอุดิโปรลีกที่กำลังเดินเครื่องเจรจาอย่างจริงจัง ทางนี้ตามรายงานข่าวระบุว่าท็อตแนมฮอสเปอร์พร้อมปล่อยริชาร์ลิซอนในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องได้ค่าตัวไม่น้อยกว่า หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันแปดร้อยสิบสาม ล้านบาท ซึ่งราคานี้เท่ากับที่พวกเขาซื้อมาจากเอฟเวอร์ตัน ทำให้ตอนนี้ขึ้นอยู่กับทางฝั่งอัลอาลีว่าจะยอมจ่ายตามที่ไก่ได้ทองเรียกร้องหรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันนอกเหนือจากเรื่องค่าตัวแล้วอัลอาลียังต้องยื่นค่าเหนื่อยและโบนัสต่างๆ ให้มากพอเพื่อจูงใจริชาร์ลิซอนด้วย ในการย้ายไปค้าแข้งที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เนื่องจากฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานั้น ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจเลยทีเดียว หลังจากล้มเหลวกับปีแรกที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ และด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นทำให้บางทีริชาร์ลิซอนอาจจะยังต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไปก่อนนะครับ ของดีแอตมาดริดจ่อสอยอาเตมดอฟบิกเสริมคม อาเตมดอฟบิกดาวซัลโวของลาลิก้าสเปน เตรียมเก็บข้าวของลาจิโรนาซบตรามีแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับแอตเลติโกมาดริดสโมสรชั้นนำจากศึกลาลิก้าสเปนใกล้ปิดดีลคว้าตัวอาเตมดอฟบิกกองหน้าทีมชาติยูเครนของจิโรนามาเสริมคมได้แล้ว ตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือนะครับ โรมาโนคอนเฟิร์มผ่าน X ว่า ตราหมีตกลงซื้อหัวหอกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีตามคาดที่ค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทโดยตอนนี้เหลือเพียงแค่หาบทสรุปเกี่ยวกับโครงสร้างการจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวขณะที่ตัวนักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวกับตราหมีได้เป็นที่เรียบร้อยทางนี้แอตเลติโกมาดริดต้องการดึงตัวดอฟบิกมาแทนที่อัลบาโรโมราตากองหน้ากัปตันทีมชาติสเปนที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาดอฟบิกโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดโดยนอกจากช่วยจิโรนาจบอันดับสามในลาลิกาสเปนแล้วเขายังคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของลีกที่จำนวน ยี่สิบสี่ ประตูอีกด้วยนะครับ คีแลนทริปเปียลานิวคาสเซิลสื่อปูดทีมใหม่กองหลังสาลิกาดง คีแรนทริปเปียแบ็คขวาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจ่อย้ายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสื่อเชื่อว่ามีแววที่จะเป็นสตาร์ดังอีกรายที่ย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิโปรลีกแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกสนใจอยู่ก็ตามนะครับเดอะนอร์เทิร์นเอ็กโครายงานข่าวว่าทริปเปียกองหลังทีมชาติอังกฤษจ่อย้ายออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากเขาเหลือสัญญากับสโมสรปีสุดท้ายและด้วยวัย สามสิบสาม ปีเดอะแม็กพายส์จึงไม่คิดต่อสัญญากับเขานะครับต่อจากโอกาสอำลาทีมอีสานของเมืองผู้ดีนิวคาสเซิลพร้อมเปิดทางให้ทริปเปียย้ายทีมได้ตามสะดวกเนื่องจากพวกเขาคว้าติโนริฟาเมนโตมาจากนักบุญซาแธมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยโดยสื่อท้องถิ่นเชื่อว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียสนใจจะสัญญากับเขาแถมน่าจะมีอย่างน้อยสองสโมสรอีกต่างหากและน่าจะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าก่อนหน้านี้มีเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันติดต่อทาบทามซื้อทริปเปียมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมด้วยข้อเสนอ สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์หรือราว หกร้อยหนึ่ง ล้านบาทแต่ถูกสาลิกาดงปฏิเสธไปทว่าสถานการณ์ล่าสุดมีความเป็นไปได้ว่าเสือใต้จะกลับมาทาบทามซื้อดาวเตะทีมชาติอังกฤษอีกรอบขณะเดียวกันทริปเปียเป็นหนึ่งในนักเตะที่ค่าแรงสูงสุดของทีมสาลิกาดงจึงทำให้สโมสรต้องขายเขาทิ้งเพื่อควบคุมรายจ่ายไม่ให้ละเมิดกฎการเงินนะครับถึงขณะนี้ทริปเปียยังไม่ได้กลับมาร่วมซ้อมกับทีมเนื่องจากได้รับอนุญาตให้พักผ่อนหลังผ่านการลงเล่นเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยเขาได้ลงบู๊เป็นตัวจริงทุกนัดในฐานะตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนจะเสียตำแหน่งให้กับลุคชอกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟิตสมบูรณ์แล้วในนัดชิงชนะเลิศแทนนี้ทริปเปียย้ายมาจากตราหมีแอตเลติโกมาดริดในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ลงเล่นให้กับสาลิกาดงไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบสอง นัดในทุกรายการโดยเขายิงไป สี่ ประตูนะครับ แฟนผีเอาไหมแมนยูเล็งสอยเทรโวชาโลบาจากเชลซี นักข่าวดังปูดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งดึงเทรโวชาโลบาแนวรับส่วนเกินของเชลซีมาร่วมก๊วน เผยสิงห์บลูส์ยินดีขายให้ในราคาไม่แพงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังที่จะสัญญากับเทรโวชาโลบาเซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดีของเชลซีตามการรายงานข่าวของเบนเจคอบส์ผู้สื่อข่าวลูกหนังคนดังนะครับชาโลบาหมดอนาคตในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แน่นอนแล้วหลังจากไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดปรีซีซั่นที่ประเทศอเมริกาครับโดยเชื่อว่าสิงห์บลูส์พร้อมโละดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีพ้นจากทีมในราคาแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทเท่านั้นเจคอบส์ระบุว่าปีศาจแดงต้องการผู้เล่นแนวรับเพิ่มอีกถึงแม้เพิ่งจะซื้อเลนี่โยโรประกันหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสมาจากลิวทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ตามและต้องการได้ตัวชโลบาที่สามารถเล่นตำแหน่งแบ็คขวาได้ทำให้แข้งรายนี้กลายเป็นที่สนใจสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจจะตัดสินใจขายอารอนวันวิสซาก้าแบ็คขวาจอมแกร่งให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทั้งนี้นอกจากแมนยูแล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์และปีศาจแดงดำเอซีมิลานต่างมีความสนใจในตัวชาโลบาเช่นเดียวกันนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม